กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ มาเจอยโสธราไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ ให้มีคนไปตามให้ตื่นนอนค่ะ <laughs> กว่าจะ ก็ใช้เวลาอาบน้ำก็ โน่นนี่นั่นประมาณ1 ชั่วโมงเนาะเพราะว่ามีคนไปปลุกแต่เช้า7 โมง6 โมงกว่าสิคะ ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมง ค่ะเพราะว่ากระเบื้องที่ปูไม่พอเนาะ ไม่พอเราก็ต้องไปซื้อมาใหม่วันนี้ก็เลยต้องลง น่าจะประมาณ30 แผ่นหรือ35 แผ่นนะคะเพื่อที่จะ ให้มันพอเพราะว่าเราซื้อมาตอนนั้น20 แผ่นเมื่อวานก่อนก่อน20 แผ่นไม่พอเลย ไม่พอค่ะ แต่ว่าเอ๊ะเราซื้อมาตั้ง20 แผ่นทำไมถึงไม่พอ เยอะจน แต่พอเรามาปูเข้าจริงๆกับเนื้อฐานจริงๆไม่พอนะคะ ไม่พอเพราะว่ามันต้องตัดกระเบื้องตัดอะไรออกทำไปตามเหลี่ยมตามอะไรเขาเนาะ ค่ะก็เลย เนี่ยก็ต้องไปใหม่ละก็ต้องไปซื้อมาใหม่ละนะคะ นี่ก็เลยวันนี้ก็เลยต้องได้ถวายปัจจัยหลวงพ่ออีก 10,000 บาท น่าจะค่าแรงค่าอะไรรวมๆไปด้วยก็น่าจะประมาณ 15,000 นะคะ ค่ะ ค่อยต้องทำตามหน้างานไปนะคะเพราะเราจะซื้อมาทีละ เป็นปูน50-60 ถุงทีเดียวเลยถ้ามันเหลือเหลือก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนเนาะ จะเอาไปทำอะไรต่อของมันก็เสียนะคะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องซื้อมาทีละหน้างานหน้างานหน้างานเราถึงจะเข้าใจแต่หน้างานละเป็นหมื่นเลยเนาะ <coughs> นี่ก็เลย ดูงาน ควบคุมงานมา ก็เป็นอาทิตย์แล้วเนาะค่ะตั้งแต่สร้างฐานขึ้น ก็ใช้ระยะเวลา2 วันกับ3 วัน แล้วก็พักปูนให้แห้ง2 วัน แล้วก็ <coughs> ดูความเรียบร้อยนะคะแต่ตอนนี้ก็ต้องมา เอาไอตัวตะไบมาทำให้ปูนมันเสมอกันเพื่อที่จะวาง จะวางกระเบื้องนะคะให้เกิดความสวยงามเนาะ เราก็ต้องดูเพราะว่าเราให้คนอื่นทำไม่ได้ เพราะว่า เราไม่เชื่อใจแล้วก็มันก็ไม่สวยด้วย เพราะว่าเราบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ เขาก็ทำตามเราได้เขาก็ทำไปทีละหน้าทีละหน้าทีละหน้ามันก็สวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรากลับไปบ้านตอนนี้ นะคะแล้วก็ทีนี้สมมติว่าปูนมันหมดหรือกระเบื้องมันหมดหรืออะไรมันหมดเนี่ย มันเหลืออยู่ประมาณแผ่น2แผ่นอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเอาแผ่นอย่างอื่นมาใส่ให้เรา ใช่ไหมฮะ เขาไม่เหมือนเราเพราะว่าเราคิดว่า มันเป็นสิ่งที่เราสร้างเราต้องทำให้มันดี เมื่อเป็นสมบัติของเราเสร็จแล้วนะคะเราก็ค่อยมาอธิษฐานให้เป็นสมบัติของพระศาสนาเป็นสมบัติของสาธารณชน อันเนี้ยนะคะทีนี้พอเวลามันสิ่งเหล่านี้นะคะ เขาได้ตกไปอยู่ในมือของสาธารณชนแล้วใครเขาเข้ามาก็รู้สึกว่าเห็นผลงานแล้วอุ้ยสวยจัง ทำได้ดีนะ ขออนุโมทนาเจริญ ขออนุโมทนาให้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดความผาสุกในชีวิตและทรัพย์สินของคุณนะกับครอบครัว ทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปนะคะอะไรประมาณนี้เนาะ คือทำบุญยังไงมันก็ทำได้แต่ว่า ทำให้มันดีอ่ะมันต้อง เราต้องอาศัย อะไรอ่ะเราต้องตามดูงานด้วยเพื่อให้มันตรงกับสเปคเรา แต่ทางนี้มันเงินมันก็ต้องถึงอะค่ะเพราะว่าปูนไม่พออย่างเงี้ยเขาจะใส่ปูนน้อยเอากระเบื้องลง ที่เราเคยเห็นนะมันอยู่ได้ประมาณปี2ปี เวลาคนขึ้นทำความสะอาดเวลาเราคิดไปว่า เวลามีคนขึ้นทำความสะอาดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับต้องล้างปูนต้องล้างพระพุทธรูปต้องทำความสะอาดอะไรแล้วก็เดินไปเดินมาก็ มันปริเนาะ กระเบื้องออกเพราะว่าปูนมันที่มันฉาบแผ่นไว้นะมันแค่ประมาณนิดนึงอะไรมันไม่ได้เต็มหน้านะมันก็ไม่มั่นคง ก็ไม่มั่นคงก็ไม่ถาวรอะไรแล้วเวลาถ้าปูนมันปริออกแล้วก็กระเบื้องมันปริออก ก็ต้องไปจ้างช่างมาใหม่เพื่อที่จะให้มาผสมปูนแล้วก็วางกรอบลงแล้วก็ต้องใส่ยาแนวใหม่ เนี่ย มันก็จะต่อด้วยไอ้นั่นแล้วก็ต่อด้วยไอ้นี่หรือถ้าไม่มียาแนวใส่ นู่นนี่นั่นไม่มีใครอยากจะสละนู่นนี่ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นความไม่ มัน แทนที่ว่า ฐานพระเหล่านี้มันจะอยู่ได้ประมาณ10 20 30 ปีนะหรืออาจจะอยู่ได้คือเราตั้งใจว่า อย่างน้อยตรงเนี้ย10 ปี 10 ปีหรือ20 ปีคนก็ยังต้องมากราบ30 ปีคนก็ยังต้องมากราบอย่างน้อยก็ขอให้มันอยู่ได้เกิน10 ปีอะนะ 10 ปีมันก็ ระยะเวลามันก็แป๊บเดียวว่า365 วัน แต่ถ้าเราปูกระเบื้องให้มันมั่นคงไปเลยอ่ะมันอยู่ได้เป็น 30 40 50 ปีอ่ะ จนเราตายอ่ะค่ะมันก็ยังอยู่ของมันอยู่เพราะว่ามันมั่นคงใช่ไหมฮะ เราก็หวังอย่างนั้น เพราะเวลาคนที่เขาเข้ามากราบมาไหว้มาสักการะบูชาในยุคต่อไปอ่ะบางทีก็อาจจะ มันยังอยู่อ่ะสมบัติที่เราสร้างอ่ะเขายังอยู่ด้วยความมั่นคงถาวรเขายังอยู่ไปจนถึงรุ่นต่อไปได้ ฉะนั้นการสร้างฐานบุญอะไรนะมันก็ต้องเอาความมั่นคงด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าแต่จะสร้างขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ได้เท่าไหร่ก็ช่างฉันสร้างขึ้นมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็ถือว่าเป็นบุญแต่มันก็ขึ้นอยู่กับความ ประณีตความละเอียด ความคงทน ความสวย นะคะแล้วก็วัสดุที่เราเอามาใช้นะคะก็เป็น แผ่นหินอ่อนอย่างดีเกรดพรีเมียม นะคะแล้วก็เพราะว่าถ้าทำแล้วมันสวยอะนะเขาสวยเขามันเกิดคุณค่าเกิดใครๆก็อยากมากราบมาไหว้มาทำบุญแล้วก็มองเห็นอู้สวยจังเลยโน่นนี่นั่นอู้สะอาดจังเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ชี ที่เขามาทำความสะอาดตรงหน้าพระเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเขาได้ทำ ในที่ที่มันสวยงามทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำในที่ที่มันสวยงามเขาก็จะรู้สึกภูมิใจแล้วก็ทำได้แล้วก็ดูแลความสะอาดความเรียบร้อย เมื่อคืนนี้ก็ได้มา สวดมนต์นะคะเป็นครั้งที่4ได้ทำสมาธิก็ง่วงไปด้วยเพราะว่า เหนื่อยกับการที่จะต้อง นั่งสอนออนไลน์ สอนทั้งวันแล้วก็ อัดวิดีโอ แล้วก็บรรยาย อยู่ประมาณ4ประเด็นเมื่อวาน เหนื่อยสมองล้า แล้วก็ ตอนเย็นก็ไปสวดมนต์อีกแล้วทีนี้เจอพัดลม ง่วง นะคะง่วงแต่ก็ต้องพยายามทำใจว่าเอ๊ะฉันจะเข้านอนดีไหม หรือฉันจะสละเวลาของฉันสักประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงในการมาทำคุณงามความดี อย่างน้อยเอาสวดมนต์ไปก่อนไม่ทำสมาธิก็ได้ ก็สวดมนต์ไปพอเราถึงคราวที่จะทำสมาธิเอ๊ะฉันจะไปดีไหมเนาะ นี่เราก็เลยมานั่งคิดตัวเองว่าโอ้นี่เองเวลาคนทำความดีเนี่ยเวลาถึงเวลาจะทำความดีมันจะมีมารเนาะ เขาจะมีมารมาลองใจมาวัดใจพูดง่ายๆก็คือตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ที่เกิดจากความไม่พร้อมเกิดจากความไม่อยากทำเกิดจากการไม่เห็นคุณค่า เกิดจากการจิตใจมันไม่ได้มั่นคงก็พยายามอ้างนู่นนี่นั่น หิวข้าวบ้างอากาศร้อนบ้างไม่พร้อมบ้าง ปวดหัวตัวร้อนเจ็บแข้งเจ็บขาก็ว่ากันไป เพื่อที่จะไปนอนให้มันหายปวด เพื่อที่จะไปกินข้าวให้มันหายหิว เพื่อที่จะไปเดินเล่นให้มันรีแลกซ์ผ่อนคลาย นะคะ เราก็เลยมานั่งคิดโอ้มันก็เลยมีข้อที่จะบ่ายเบี่ยงไปในรูปแบบต่างๆกับคนที่ไม่อยากทำแต่ถ้าคนที่อยากทำ แต่ว่าถ้าร่างกายเขาไม่พร้อมแต่เขารู้ว่าอ้าวกัดฟันทำไปก่อน เพราะร่างกายมันไม่พร้อม แต่อย่างน้อย เราก็ได้ไปทำมันทุกวัน เราได้ไปทำมันทุกวัน 1ก็เกิดกิจกรรมทุกวัน 2เราได้ไปทำทุกวัน 3เราก็ได้สั่งสมอารยทรัพย์ทุกวัน นะคะเผลอๆเย็นนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่บนโลก ก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้เราเอาแน่นอนกับโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้เราเอาแน่นอนกับชีวิตและทรัพย์สินไม่ได้เราเอาอะไรแน่นอนกับความเป็นอยู่กับโลกที่มันมีแต่ความเปลี่ยนแปลงกับร่างกายสังขารที่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ เราต้องเข้าใจเราเมื่อเราเข้าใจถึงโลกและชีวิตแล้วเราก็จะไม่ประมาทว่าโอ๊ยเรากำลังสาวกำลังสวย กำลังร่างกายแข็งแรงอยู่นู่นนี่นั่น คงจะอยู่ได้อีก10ปีคงจะอยู่ได้อีก30ปี50ปีคงจะรวยใหญ่คงจะมีทรัพย์สินเงินทอง คงจะสำเร็จสมหวังสมปรารถนา คงจะได้สามีหล่อๆรวยๆคงจะได้ภรรยาสวยๆรวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะตามเรื่องเนาะ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราจริงไหม นะเราจะมีความมั่นคงกับชีวิตเราจริงไหม เราทำงานไปทำงานไปอาจจะถูกไล่ออกก็ได้เพราะของพวกนี้มันมองไม่เห็น หรืออาจจะได้งานทำแล้วอยู่ไปได้สักพักหนึ่งอ้าวตาย ถูกรถชนตายขี่รถคว่ำตาย นอนไปแล้วลืมหายใจตายมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในวินาทีต่อไปข้างหน้า นะฉะนั้นการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเนี่ยจึงถือว่าเป็นคุณค่าของการมีชีวิตรอดที่ดีการมีสติว่าเราควรจะต้องมองเห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างเช่น เมื่อถึงเวลาเย็นแล้วถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปวัด ฉันควรจะต้องไปพัฒนาจิตและเจริญปัญญาของฉัน ฉันควรจะมีเวลา ให้กับจิตใจของฉันบ้างแล้วก็ฉันควรจะมีเวลาในการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ฉันนับถือที่ฉันเคารพ นะ อย่างเช่นมุสลิมเนี่ย เขาก็จะมีเวลาในการเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้าของเขา วันละ5 ครั้งเขาก็ได้เข้าเฝ้าเขาก็เหมือนกับเขาได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเราก็แค่ทำแค่ทุกเช้าหรือทุกเย็นก็ยังต้องมีข้ออ้างโน่นนี่นั่นมากมายไม่อยากทำโน่นนี่นั่นบ้างพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้าง อะไรต่างๆก็เอาเวลาที่เรา ไม่อยากทำเนี่ยไปทำอย่างอื่นที่เราอยากเนี่ย เพราะว่าพอเวลามานอนพิจารณาเมื่อคืนนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ เพราะจิตวิญญาณของเราอ่ะ มันยังไม่เห็นของจริง เรายังไม่เห็นบุญกุศลจริงๆเรายังไม่ได้เชื่อในกฎแห่งกรรม เรายังไม่ได้เข้าถึง ความหมายของโลกและจักรวาล จิตวิญญาณของเราอ่ะยังไม่ได้เป็นธรรมะ ธรรมะธรรมโมจริงๆมันก็เลยกลายเป็นความเหยาะแยะเลาะแหละ ไปทำบ้างไม่ทำบ้างมีกำลังใจก็ทำไม่มีกำลังใจฉันก็ไม่ทำอยากทำฉันก็ทำไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำ อย่างนี้เป็นต้น นะคะ เพราะว่ามันทำไปเนี่ยมันไม่ได้มีไม่ใช่ว่าทำเสร็จตอนเย็นแล้วคนจะเอาเงินมาให้เรา300 บาทเอานี้เธอสวดมนต์เย็นนี้เธอได้300อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ สวดแล้วมันก็ว่างเปล่าสวดแล้วมันก็สบายสวดแล้วมันก็เข้าถึงความจริงได้มากขึ้นจิตวิญญาณของเรามันก็จะแน่นหนามั่นคงมากขึ้น แต่ทำไมเราถึงไม่เข้าใจสิ่งนี้ว่าแต่ละวันที่เราอยู่กับความ ทะเยอทะยานอยู่กับความอยากได้ใคร่ดีอยู่กับการทำงานหาเงินหาทอง อยู่กับอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็จิตวิญญาณของเราอ่ะมันมีแต่ความอยากมันมีแต่ความอยากได้ใคร่ดีมันมีแต่ความอยากมีอยากเป็นมันมีแต่ความโลภความโกรธความหลงบางทีมันก็พูดผิดพูดถูกบางทีมันก็มีบาปมีกรรมกับการพูดความคิดการกระทำแล้วก็ตอนเย็นน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เรา ต้องมานั่งซักฟอกจิตว่าสิ่งที่เราทำมาในแต่ละวันน่ะ มันถูกผิดมากน้อยขนาดไหน มัน เราพูดถูกกี่เปอร์เซ็นต์เราพูดผิดกี่เปอร์เซ็นต์เราทำเรื่องนั้นถูกกี่เปอร์เซ็นต์เราทำเรื่องนี้ถูกกี่เปอร์เซ็นต์ เราทำเรื่องนี้ดีจริงไหมเราทำเรื่องนั้นดีจริงไหม เราตั้งใจจริงหรือเปล่าเราทำจริงหรือไม่อย่างไรเพื่อที่จะเอา ความหมายหรือการเข้าถึงความหมายความจริงมาถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาซ้ำๆ เพราะว่า คนเราอย่าไปหวังให้แต่คนอื่นเข้ามาติมากระแทกมาอะไร บางทีเราก็ต้องถามตัวเองว่า วันหนึ่งเราอ่านหนังสือเราอ่านจริงไหม เราอยากรู้จริงไหมเราอยากทำจริงไหมเราอยากเข้าใจเรื่องนี้จริงหรือเปล่าหรือเราแค่อ่านก็คืออ่านอ่านพอให้แต่จบหรือเวลาเราเรียนเนี่ยเราศึกษาเราเรียนต่อในระดับ การศึกษาต่างๆเนี่ยเราเรียนเพียงแค่อยากได้วุฒิเอามาประดับตัวเอง เราก็ต้องถามต่อไปแล้วประดับแล้วได้อะไร ประดับแล้วมันเป็นอะไรแล้วประดับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ถ้าเราเรียนแล้วเราไม่มีวิชาความรู้ติดตัวหรือเราไม่ได้รู้จริงๆอ่ะติดตัว แล้วยิ่งแต่เราจบการศึกษาระดับสูงๆได้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ แต่พอเวลาคนอื่นมาถามภูมิความรู้หรือไปแก้ไขปัญหาอะไร กลับแก้ไขปัญหาเลยกลับไม่ได้รู้เรื่องราวนั้นดีพอเราไม่อายเขาหรอเขาจะไม่มานินทาเราลับหลังหรอชื่อเสียงเราจะไม่ป่นปี้หรอทำไมเราไม่ได้คิดทำไมเราไม่คิดผลกลับกันล่ะทำไมเราถึงมีแต่อยากได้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  อยากได้แบบไม่มีเหตุไม่มีผลแบบเนี้ยมันก็ยากนะคะมันก็ลำบากเนาะ มันลำบากมากสำหรับ ชีวิตของการเปลี่ยนแปลงถ้าเรามีแต่ความอยากเฉยๆโดยที่เราไม่ครุ่นคิดว่าเรื่องที่เราอยากมันมาสร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับเรานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราควรจะต้องทำการศึกษาให้เจนจบนะอันนี้ถึงร้านแล้ว เดี๋ยวจะได้ ลงไปซื้อ นะคะ เดี๋ยวจะได้ลงไปซื้อ ปึ๊มปึ๊มปึ๊ม โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวลงซื้อกระเบื้องก่อนนะคะทุกท่านค่ะ